ตอนที่สิบแปด รณพักตร์ได้ศรสามเล่ม รณพักตร์เป็นบุตรของทศกัณฐ์กับนางมณโฑ เป็นผู้มีจิตใจหยาบช้า อยากมีอำนาจ เมื่อมีอายุได้สิบห้าปีได้ไปเรียนกับพระโคบุตร ซึ่งเป็นอาจารย์ของบิดา ได้วิชาไสยเวทต่างๆมากมาย วันหนึ่งพระโคบุตรได้แนะนำให้รณพักตร์ไปกระทำบูชาไฟที่ชื่อว่า มหากาฬอัคคี บูชาพระเจ้าทั้งสามณเชิงเขาโพกาศให้ครบเจ็ดปีก็จะได้วิชาศรอันวิเศษ ซึ่งรณพักตร์ก็ยินดีปฏิบัติตามที่พระโคบุตรสั่งทุกประการ โดยไปนั่งสำรวมอินทรีย์ บริกรรมพระเวท บูชาไฟ อดน้ำ อดอาหาร ทรมานร่างกาย จนครบเจ็ดปี จนเทพเจ้าทั้งสามเร่าร้อนใจ เสด็จมายังบริเวณพิธี แล้วถามรณพักตร์ว่าเจ้าทำพิธีใหญ่อย่างนี้ เจ้าต้องการสิ่งใด รณพักตร์ตอบว่าต้องการขอศรอันศักดิ์สิทธิ์ พระอิศวรจึงประทานศรพรหมาสตร์และคาถาแปลงกายเป็นพระอินทร์ให้ ในขณะเดียวกันพระพรหมได้ประทานศรนาคบาศให้ และบอกว่าเวลาจะตายให้ตายบนอากาศ เมื่อหัวขาดต้องใช้พานแก้วของพระพรหมมารองรับไฟจึงจะไม่ไหม้โลก ส่วนพระนารายณ์ได้ประทานศรวิษณุปาสัมให้ ซึ่งศรทั้งสามเล่มมีอานุภาพมาก เมื่อได้ศรทั้งสามเล่มสมความตั้งใจแล้ว รณพักตร์ก็เหาะกลับกรุงลงกา เข้าเฝ้าพระบิดาและพระมารดากราบทูลให้ทรงทราบว่าได้ศึกษาศิลปศาสตร์จบแล้ว และได้ศรสามเล่มอัน ศักดิ์สิทธิ์ด้วย